มาดูการแก้ไขปัญหา โทนอาร์มค้างนะครับ ก็เปิดเครื่องโดยใช้ไขควงไขควงแฉกนะครับ ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ขันไว้แล้วนะครับ ช่างได้ขันไว้แล้ว แล้วก็ มาเปิดฝาด้านหน้ากันดูนะครับ ตรงนี้นะครับ กรณีของ อ่าโดยปกติเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ก็ จะใช้งานก็คือยกยกอาร์มขึ้นแบบนี้ นะครับ ยกอาร์มขึ้น นะครับ ของบางท่านก็จะมีปัญหาก็คืออันเนี้ยไปค้างแล้วโยกนะไม่ลง โยกไม่ลงนะครับ มาดูว่าเกิดจากอะไร ล็อกตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกตัวนี้ขึ้น พอดี ช่างอยู่คนเดียวนะครับ ก็มาดูข้างใต้ตัวนี้นะครับ ตัวที่เกิดปัญหา ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นั่นเองนะครับ มันจะเป็นกระเดื่องไป ไปกดตรงนี้นะครับ อาจจะกระเดื่องนั้นอาจจะไปขัดอะไรอยู่นะครับ ท่านก็ต้อง ขออภัยนะครับพอดีไม่มีคนช่วย ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ท่านลองลองยกดูนะครับ เนี่ยนะครับ กระเดื่องตัวนี้แหละนะครับ ที่มันตัวขัดบางทีอาจจะ เนี่ยนะครับ อาจจะ ไปผิด ไปล็อกผิดรูหรือขยับนะครับ ผิดตำแหน่ง เนี่ยนะครับ ลองลองแก้ตรงนี้ดูนะครับ ลองแก้ตรงนี้ดู
แล้วเราลงมันยังไง มันมันจะมาทำงานวันไหนวะ
คือตรงนี้นะครับ ลองแก้ปัญหาตรงนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไม่ได้อย่างไรนะครับ ค่อย ค่อยว่ากัน
อายุว่าจะมาทำงานสิงหา
นะครับ โยกขึ้นลงไม่ได้ เกิดจากตรงนี้นะครับ กระเดื่องตรงนี้ นะครับ กระเดื่องตรงนี้อาจจะ ไปขัด นะครับ อาจจะไปขัดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองดูนะครับ